ซิโก้ ยกพล บุกทันเฮา เป็นศึกฟุตบอลวีลีกนะครับเป็นนัดที่ 11 ของฤดูกาลนะครับ เป็นจ่าฝูงของวีลีกนะครับอย่างฮองฮันยาลายนะครับต้องบุกไปเยือนทีมอันดับ 7 ของตารางอย่างทันเฮา เกมนี้นะครับจะทำการแข่งขันวันพุธที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับในบ้านของทีมทันเฮา ผลงานของทันเฮานะครับในฤดูกาลนี้พวกเขาอยู่อันดับ 7 นะครับเขาแข่งไป 10 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ได้ 16 เสีย 13 พวกเขามี 14 คะแนน ส่วนทีมฮองฮันยาลายของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับพวกเขาแข่ง 10 นัดนะครับชนะไป 8 นัดเสมอ 1 นัด ได้ 19 เสีย 6 พวกเขามีทั้งหมด 25 คะแนน ผลงานจากเกมที่แล้วนะครับฮองฮันยาลายนะครับเปิดบ้านเอาชนะฮานอย FC ไปด้วยสกอร์1-0 ส่งผลให้ทีมฮองฮันยาลายของโค้ชซิโก้นะครับผ่านเข้าไปในรอบแชมเปี้ยนชิพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การแข่งขันในศึกฟุตบอลวีลีกในเวียดนามนะครับจะมี กติกาที่ไม่เหมือนในศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่วีลีกนะครับทีมที่มีอันดับ 1-6 เท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสเข้าไปแข่งขันเพื่อแย่งแชมป์ในศึกวีลีก ส่วนทีมที่ทำคะแนนได้อันดับ 7 ถึง 14 นะครับพวกเขาต้องมาแข่งต่อกันอีก 20 นัดนะครับเพื่อหนีการตกชั้นนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาดูสถิติการพบกัน 10 นัดหลังสุดของคู่นี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2015 กันเดี๋ยวนะครับ มาเริ่มจากทันเฮานะครับแพ้ฮองฮันยาลายไป 2-0 นะครับ ปี 2016 ครับ เป็นทันเฮานะครับชนะฮองฮันยาลายไป 2-1 อย่างเป็นปี 2016 นะครับเป็นฮองฮันยาลายนะครับสามารถชนะทันเฮาไปด้วยสกอร์ 3-1 ข้ามมาปี 2017 นะครับฮองฮันยาลายนะครับแพ้ให้กับทันเฮา 2-3 แล้วก็ปี 2017 อีกครั้งนะครับเป็นฮองฮันยาลายนะครับแพ้ให้ทันเฮาไป 5-3 นะครับ ข้ามมาปี 2018 นะครับเป็นฮองฮันยาลายนะครับสามารถชนะได้ด้วยสกอร์ 1-0 ปี 2018 อีก1เกมนะครับฮองฮันยาลายนะครับชนะทันเฮาไป 3-0 ปี 2019 นะครับฮองฮันยาลายนะครับก็เสมอกับทันเฮาไป 3-3 ปี 2019 อีก1นัดนะครับเป็นฮองฮันยาลายนะครับชนะทันเฮาไป 3-2 และปี 2020 ล่าสุดนะครับทั้ง2ทีมก็เสมอกันไปด้วยสกอร์ 0-0 นั่นเองนะครับ ถ้าเรามองจากสถิตินะครับ ทันเฮาชนะฮองฮันยาลายไปถึง 5 ครั้งนะครับเสมอ 2 และแพ้ให้ฮองฮันยาลายแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับ แต่มาดูช่วงหลังสุดนะครับในช่วงปี 2018 ถึง 2020 ครับ เป็นฮองอันยาลายนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ช่วง 3 ปีหลังนะครับเป็นฮองอันยาลายสามารถเอาชนะได้2นะครับแล้วก็เสมอไป2เกมแล้วก็แพ้ไปแค่1เกมเท่านั้นนะครับ สำหรับเกมสุดท้ายที่พวกเขาเจอกันนะครับเป็นปี 2020 ที่ผ่านมานะครับก็ฮองอันยาลายนะครับก็เสมอกับทันเฮาไป0-0นั่นเองนะครับ ผลงานแมตช์นี้ครับเรามาดูเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการเจอกัน3เกมหลังสุดนะครับน่าจะเป็นชุดที่มีตัวผู้เล่นใกล้เคียงกันมากที่สุดกับชุดปัจจุบันนะครับปี 2019 นะครับฮองอันยาลายนะครับก็เสมอไปด้วยสกอร์3-3 กับทันเฮานะครับปี 2019 อีก1เกมนะครับเป็นฮองอันยาลายนะครับชนะด้วยสกอร์3-2 และปี 2020 นะครับทั้ง2ทีมนะครับฮองอันยาลายแล้วก็ทันเฮาก็เสมอกันไปด้วยสกอร์0-0ก็ถือว่ามาตรฐานการเล่นช่วงหลังนี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับทั้งสกอร์ที่ไม่ห่างกันมากนะครับแต่ด้วยการปรับเปลี่ยนโค้ชการปรับเปลี่ยนรูปแบบแท็กติกใหม่ๆเกมนี้ทางฮองฮันยาลายก็น่าจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็มาดูกันว่าเกมของโค้ชซิโก้นั้นจะปรับเรื่องแท็กติกยังไงบ้างส่วนทีมเจ้าบ้านนะครับพวกเขารู้ดีนะครับว่าการเจอกับ จ่าฝูงอย่างฮองฮันยาลายที่ฟอร์มมันร้อนแรงแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกเขาจะสามารถต้านทีมอย่างฮองฮันยาลายของโค้ชซิโก้ได้นะครับ แต่ด้วยกระแสซิโก้ fever ในช่วงนี้นะครับมันอาจจะส่งผลให้เกมนี้สนุกตื่นเต้นสูสีขึ้นมาก็ได้นะครับ ด้วยกระแสของโค้ชซิโก้ fever นะครับมันจะทำให้ดึงดูดแฟนฟุตบอลเข้ามาเต็มสนามอย่างแน่นอนนะครับ และจะทำให้นะครับแฟนบอลเหล่านั้นกระตุ้นทีมเจ้าบ้านให้ต่อสู้กับโค้ชซิโก้ และฮองฮันยาลายอย่างสนุกตื่นเต้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับโดยเฉพาะทีมฮองฮันยาลายของโค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองของพวกเรานะครับก็ขอให้พวกเขาสร้างผลงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ